สวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ลูกวิ่งชาแนลนะครับเนาะมื้อนี้ก็ สิมาเว้าเรื่องหวย หวยคุณไพฑูรย์นะครับเนาะได้มาแล้วนะครับเนาะผมก็สิลงให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเนาะว่า ได้มาตัวใดนะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วก็ได้มา เจ็ดแปดนะครับเนาะเลขเลขสามตัวให้มาสามเจ็ดแปดนะครับเขา เขาสองตัว ตัวสามตัวนั้น ผิดไปตัวหนึ่งนะครับ คือได้สาม ผิดไปแต้มหนึ่งครับปกติ มันก็มีเขาไม่หลุดนี่แหละครับ แต่มางวดนี้ก็ได้มาแล้วครับ กสิมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เป็นแนวทางนะครับเนาะ ผิดถือก็ขออภัยนะครับเด้อ ผิดถือก็ขออภัยเพราะว่า มันก็มีเขามีหลุดนะครับเนาะแต่ว่ามันก็เข้ามาหลายงวดแล้วครับ สามตัวตรงๆเขา ก็เข้ามาแล้วครับ งวดก่อนนั่นก็ ให้มา แปดเจ็ดสอง ก็เข้าตัว กลับเนาะครับเนาะเข้าตัวโต๊ดนะครับเนาะ ก็เข้าสามตัวอยู่ ให้มาที่แปดสองนะครับเนาะ ก็เลย งวดนี้ก็เลยสิเอาแนวทางมา ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ คันบ่ท่านมั่นใจก็ให้เบิ่งไปก่อนก็ได้นะครับเนาะ ให้เบิ่งไปก่อน งวดหน้า คันมั่นใจแล้วก็จะค่อย จัดเนาะครับเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียง หาแนวทางมาฝาก หาตัวเด็ดๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้ลองเบิ่งนะครับเนาะ ว่างวดนี้สิเป็นจั่งใด ก็เพิ่นก็ มั่นใจของเพิ่นอยู่ครับเนาะครับเนาะเซียนครับ เซียนไพฑูรย์เพิ่นก็มั่นใจ งวดนี้ เพราะว่าตามสูตรของเพิ่นมันก็เข้ามาแล้ว สามสี่ งวดแล้วนะครับเนาะ ก็ให้ลองเบิ่ง ว่า งวดนี้สิเป็นจั่งใด เลขงวดว่างหันก็เข้าที่เจ็ดแปด สองโตตรงๆงวดนี้สิเป็นจั่งใดบ่หาเข้าอีกเนาะครับเนาะ เพราะว่า มันก็เข้ามาแล้ว ตามสูตรนะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็ลองเบิ่งตามสูตรนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตก ฝนลง ฝนก็ตกพายุ ลมก็มาเนาะครับเนาะ หลายหม่องก็มีฝนตกหนัก แถวบ้านทั้งบ้านก็ฝนตกครับมื้อนี้ก็ฝนตกหมดมื้อ ครับทางช่องน้องใหม่นะครับเนาะลุงวีชาแนลครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่เป็นการพลาด ในคลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็ทางช่องก็ ขอบคุณคุณไพฑูรย์นะครับเนาะเซียนไพฑูรย์เป็นอย่าง มากนะครับเนาะที่ให้แนวทางมา นี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับเนาะ เป็นเพียงสื่อกลาง มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะคันใดมาจาก ทางอื่นหรือว่ามันตรงกับที่ได้มาหรือเป็นเลขของที่ของมักก็ให้จัดนะครับเนาะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ ให้ทางช่องก็สนับสนุนลอตเตอรี่นะครับเนาะรัฐหวยรัฐบาลนะครับเนาะ บ่สนับสนุนการเล่นพนันนะครับเนาะทางช่องก็ สนับสนุนเป็นลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับเนาะสนับสนุนรัฐบาล เพื่อเป็นการ เป็นการส่งเสริมรัฐบาลนะครับเนาะ อุดหนุนรัฐบาลนะครับเนาะ ทางช่องก็บ่มีหยังหลายก็มี ก็ขอบคุณ ไปยัง เอฟ ซี นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ครับ ว่ามา เดินเติมนะครับ ลองไปเบิ่งนะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับเนาะ ทางช่องก็เพียงเพียงแค่ สื่อกลางเนาะครับเนาะลองเบิ่ง ครับไปเบิ่งตัวเลขกันนะครับเนาะ เลข เซียนเพิ่นให้มากอะ ครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ที่เซียนเพิ่นให้มาว่าเป็นตัวใดนะครับเนาะ